นี่ฮะผักของทีมงานของเมืองตะลุงผักสดนะครับ เยอะจริงๆครับไม่อิงนิยายนะฮะ โอ้โห อุ้ยหอยดอง ล้นครับของพังหมดแล้วฮะ ใส่มาเยอะครับเยอะจัดประหลัดบอกครับ ของพังลงจากรถครับเต็มเลย หอยดองแล้วมันตกแตกอ่ะของมันล้นอ่ะ ของมากครับเยอะแยะฮะ นี่ครับของทีมงาน ก็ช่วงจังหวะที่พรุ่งนี้นะครับ กลัวว่าจะไม่มีของนะครับก็เลยอัดของมาซะเยอะเลยครับวันนี้ นะครับทีมงานจะทำทันหรือเปล่าครับ ในช่วงนี้ฮะ เอาไปใช้ก่อนรถไม่พอใช้เอาไปใช้เลยรถที่เอามาจอด เยียเยอะรีบหน่อยทำงานเร่งๆหน่อยเยีย
ทำงานเร่งๆหน่อย
เออ ไอเยียเยียเยียเยอะ
แวะนู่นแวะนี่ว่า
คือจัดให้ตลอดนะครับไม่เคยขาด
เนี่ย ของเยอะจริงๆครับไม่อิงนิยายนะครับทีมงานเมืองตะลุงผักสดวันนี้จัดหนักเหลือเกินครับ
เดี๋ยวผมดักคลิปหนึ่งครับ
ล้นฮะล้นของล้นนะฮะวันนี้ ใครอยากจะได้ผักสวยๆก็ลองแวะเข้ามาดูได้ครับทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะครับ ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะแถวแถวหอนาฬิกานะครับ ถ้าใครอยากจะได้ผักหรือว่ามีงานมีการก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ เปิดขาย 24 ชั่วโมงครับสำหรับลูกค้า นะครับทางร้านของเรานะครับเปิดขาย 24 ชั่วโมงนะครับ เยอะประกาศใครถุงนี้เยอะ และตรงนั้นที่เขามาเอาอะไรวะ ไอ้ที่เขาว่า
มาเอาแล้วครับ
อ๋อ
ผมถามแกว่าจ่ายตังค์แกบอกว่า
นี่ครับ ตั้งแต่พี่ดีไง
ครับ
อืม นี่ครับของฝากก็มีครับ ของลงก็มีดูครับ ดูของ นี่ฮะใครอยากจะได้ผักสวยๆก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีงานนะครับ แถวแถวสุรินทร์นะครับ ก็ลองแวะเข้ามาดูได้ครับร้านเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ ร้านเปิด 24 ชั่วโมงนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ ในช่วงสงกรานต์ปีนี้นะฮะทีมงานเมืองตลุงจัดสด ผักสดจัดหนักมาก นู่นครับ โอ้เตาสุดยอดเลย โอ้นะ สุดยอดมากครับเตา ผักเยอะครับ สูงถึง สายไฟนั่นแหละ นะฮะ เรื่องจริงไม่อิงนิยายนะครับสำหรับของทีมงาน คนเยอะครับ
เอ้ย สวยกับใจร้ายเนาะ เออ ถุงหนึ่งไปเฮ็ดน้ำพริกถุงหนึ่งไปเฮ็ดน้ำยาลาว ไม่ได้ขาย
และแต่ละคนเนี่ยต้องรีบเร่งครับกับเวลานะครับโอเคครับ เนี่ย